สวัสดีครับ ผมพงเทพครับผมพงเทพปวนเทียนจาก Smart CNC ครับผม วันนี้ครับเรามี milling ขนาดเล็กรุ่นใหม่ครับผม ในราคาที่ทุกคนจับต้องได้มันเป็นราคาช่วงจากเครื่องที่ขนาดเล็กนะครับ จน up มาถึงเครื่องขนาดใหญ่ มันมีช่องว่างของราคาอยู่ครับ รุ่นนี้นะครับพิเศษตรงที่มันเป็นระบบหัวเกียร์ครับผม ปรับความเร็วด้วยระบบเกียร์นะครับผม ไปดูกันเลยครับ อ่า ว่าแล้วนะครับก็เป็นรุ่น เอส เอ็ม เจ็ดศูนย์สองศูนย์ จี นะครับผม รุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ครับใช้กับไฟบ้านนะครับผมมอเตอร์ขนาด สามร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ แต่ว่าปรับอัตราทดด้วยเกียร์นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะเล่าถึงขนาด แล้วก็ระยะการทำงานนะครับ ตัวหัวเครื่องสามารถเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับผมอยู่ที่ เก้าสิบ องศานะครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยครับนะครับ ตัว spindle นะครับผม อ่า taper เป็น เอ็ม ที สาม นะครับผม เราสามารถที่จะโยกขึ้นโยกลงแบบสว่านได้ด้วย handle ด้านขวาแบบนี้ครับ แบบสามก้านแบบนี้ครับ เวลาที่เราต้องการปรับละเอียดครับ เราหมุน knob ตัวนี้เข้าไปนะครับผม ตัวชุด handle ตัวนี้จะขันเข้าไปแล้วเราจะโยกไม่ได้แล้วนะ เรามาใช้ตัว hand wheel ด้านหน้าเครื่องนะครับผมแบบนี้นะครับผม อ่า นี่นะครับ โดย stroke ของเขานะครับผมอยู่ที่ อ่า อยู่ที่ แปดสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ stroke ของตัวเพลา spindle นะครับออกมาอยู่ที่ แปดสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ เมื่อเราต้องการนำหัว spindle ขึ้นครับ เราก็เพียงแค่คลายนะครับ คลาย knob ตัวนี้ออกนะฮะ นะครับผม แล้วก็นี่ครับ เราก็สามารถที่จะปรับปล่อยให้มัน return ขึ้นไปด้วยสปริงนะครับผม ส่วนนะครับผม ระยะจากปลายของ spindle นะครับ จนถึง table นะครับ สูงสุดนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเก้ามิลลิเมตรนะครับผม อ่า ก็คือวัดจากปลาย spindle นะครับ ถึงต้นงานนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเก้ามิลลิเมตรครับ การปรับหัวทั้งหัวขึ้นนะครับ อยู่ที่ knob ตัวนี้ครับ อยู่ที่ handle ตัวพาตัวนี้ครับ มีเฟืองสะพานเฉียงนะที่พาขึ้นลงนะครับ เราสามารถหมุนปรับขึ้นได้แบบนี้นะครับ อ่า นี่ครับ ถ้าเกิดเรากลับปรับขึ้นไปสูง มันจะสูงขึ้นไปแบบนี้นะฮะ โอเค นี่ฮะ นี่ประมาณนี้นะครับผม สี่ร้อยสามสิบเก้า ซึ่งมากพอสมควรนะครับ ส่วนระยะเคลื่อนที่แกนเข้าออกนะครับ อยู่ที่แกน Y นะฮะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรนะครับผม นี่ครับ ของแกน Y นะฮะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ลื่นๆเลยครับผม เราสามารถปรับความฟิตด้วยน็อตหน้าเครื่องแบบนี้ครับ มันมีลิ่มอยู่นะครับ ตัวดันลิ่มเข้าไปนะฮะ อ่า ส่วนระยะเคลื่อนที่ของแกน X นะครับผม อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบมิลลิเมตรนะครับ นี่ครับ ลื่นๆนะครับ ลื่นๆแบบลื่นจริงๆนะฮะ ลื่นแล้วก็ฟิตดีด้วยฮะ ดูนะฮะ backlash น้อยมากนะครับผม แล้วก็แน่นอนครับผม การปรับความฟิตปรับที่ริมนะครับ ตัวนี้นะฮะ อ่า มีน็อตให้ไขอยู่นะครับผม โอเค ส่วนขนาดของตัว table นะครับขนาดของโต๊ะเขานะครับ ความยาวของโต๊ะนะฮะวัดความยาวจากซ้ายไปขวานะฮะอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับแล้วก็ความกว้างของโต๊ะนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบมิลลิเมตรนะครับผมส่วนตัวร่อง T-slot มาแบบใหญ่ๆเลยครับผมร่อง T-slot เอ็ม สิบสอง นะครับใหญ่เลยครับใหญ่กว่าเครื่องขนาดเล็กที่เราขายเยอะเลยครับผม อ่าคราวนี้มาดูเรื่องความเร็วนะครับความเร็วรอบของเขานะครับอยู่ที่หกระดับปรับด้วยเกียร์หน้าเครื่องครับผมก็คือด้านเกียร์ low กับ high แบบนี้นะครับก็คือทั้งสองระดับนะครับแล้วก็ตัวปรับอัตราทดอยู่ที่ลำดับหนึ่งถึงสามนะครับก็สองคูณสามเท่ากับหกลำดับนะครับผมความเร็วรอบนะครับต่ำสุดอยู่ที่เก้าสิบห้ารอบต่อ นาทีนะครับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ รอบโดยไล่ไปครับ เก้าสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบครับ ห้าร้อย เก้าร้อยสามสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ รอบต่อนาทีนะครับ ความละเอียดของสเกลนะครับตัวที่มือหมุนนะครับผมหนึ่งช่องนะครับผมก็คือหนึ่งช่องเท่ากับอ่า ศูนย์จุดศูนย์สอง มิลลิเมตรหรือว่ายี่สิบไมครอนนะครับผมนี่ครับ นี่ครับ หมุนหนึ่งรอบมันจะได้เท่ากับอ่าสามมิลลิเมตรนะครับผม โอเค ทั้งแกน x และแกน y นะครับ คราวนี้นะครับมาดูการใช้งานกันแล้วครับตัวนี้นะครับอย่างที่บอกไปแล้วครับใช้กับไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับผมตอนนี้เราเสียบปลั๊กไปแล้วนะครับผมมอเตอร์สองร้อยเจ็ดสิบอ่ามอเตอร์สามร้อยเจ็ดสิบวัตต์นะครับโทษทีครับโอเคเมื่อเราเสียบปลั๊กครับเราสามารถ โยก selector ตัว อ่าสวิตช์ได้เลยนะครับผมถ้าเกิดเกียร์ตั้งไว้มันก็หมุนเลยนะครับนี่ครับ พอดีไม่ได้ใส่หัวไว้อาจจะมองไม่เห็นรอบนะครับผมเดี๋ยวผมจะหาอะไรมาแปะนะครับ โอเคตอนนี้ผมปรับรอบอยู่ที่อ่าเก้าสิบห้ารอบต่อนาทีนะครับไปดูครับผม นี่ครับ นี่ครับเก้าสิบห้ารอบต่อนาทีก็ช้าแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับรอบเพิ่มขึ้นนะครับเป็นตัว แอล สอง นะฮะก็คือประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบรอบต่อนาทีครับ ก็หยุดก่อนนะครับ นี่ครับก็เร็วขึ้นมาอีกหน่อยนะฮะเห็นไหม นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะปรับขึ้นมาเป็นสองร้อยเจ็ดสิบครับ แอล สาม นะฮะ โอเค นี่ครับ นี่กลับทางหมุนนะฮะกลับทางหมุนอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะ กลับทางหมุนเป็น forward นะครับ นี่ฮะอ่าเดี๋ยวผมจะปรับความเร็วขึ้นมาอีกนะฮะเป็น อ่า เอช หนึ่ง นะฮะ โอเค เอช หนึ่ง นะฮะโอเค โอเค นี่ฮะ เอช หนึ่ง ก็อยู่ที่ห้าร้อยนะตอนนี้ความเร็วห้าร้อยรอบต่อนาทีครับกลับทางหมุนครับ อ่าโอเคจะไปต่อไปเป็น เอช สอง นะฮะ อ่า เอช สอง ฮะ โอเค นี่ครับ นะฮะ ต่อไปเป็น เอช สาม นะฮะ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ รอบนะฮะ โอเค อ่า นี่ครับเสียง ปรับความหมุนฮะ โอเค นี่ครับ เรียบร้อยครับผม ปรับความเร็วง่ายๆนะครับ แรงๆเลยครับผม โอเค ถ้าเกิดเราต้องการจะล็อกหัวเครื่องนะฮะ ล็อกตัวหัวเครื่องนะฮะ เราก็สามารถขันน็อตสองตัวนี้ฮะ เพื่อล็อกหรือว่าคลายนะผม การเอียงหัวนะฮะ เก้าสิบองศาคือคลายน็อตสองตัวนี้นะฮะ นี่ฮะ น็อตสองตัวนี้ครับ เราก็สามารถเอียงหัวได้ฮะ ภายในหัวนะ มีน้ำมันหล่อลื่นนะผม เพราะมันเป็นชุดเกียร์นะฮะ เสียงก็อย่างที่แสดงให้เห็นนะว่ากำลังสวยงามแล้ว สวยงามเลยนะครับผม ส่วนตัวนะครับ แกน เอ็กซ์ วาย Table มันก็มีจะมีตัวล็อกของเขาอยู่นะครับ นี่ครับ เป็นแบบสปริงปรับระดับความตึงได้นะ นี่นะฮะ ถ้าเกิดเราไม่พอนะ เราก็ปรับออกแล้วก็ปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้ฮะ นี่ฮะ อ่า โอเค นี่ครับ ก็เรียกว่า อ่า ตัวแกน Y ก็เหมือนกันนะฮะ เป็น knob แบบนี้นะฮะ นี่ฮะ โอเคนะครับ ลำดับต่อไปครับ ไปดูของแถมครับผม โอเค ของแถมที่เราจัดมาให้นะครับผมก็จะมีตัว Armor นะครับ เอ็ม ที สาม นะครับ อี อาร์ ยี่สิบห้า นะครับผม แล้วก็ลูกคอเลต อี อาร์ ยี่สิบห้า สองลูก สองขนาดนะครับ แล้วก็ตัว N Min นะครับผม N Min สองอันนะฮะสองขนาดนะ เป็นแบบ High Speed นะครับ สองอันนะครับ แล้วก็ T นะครับ เอ็ม สิบสอง นะครับ เม็ดใหญ่ๆแบบนี้ไป สอง เม็ดนะครับ แล้วก็หัวจับสว่านนะครับ พร้อมก้านก้านติดอยู่ที่ตัวเครื่องแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นประแจของหัวสว่านนะฮะ แล้วก็นะครับผมเป็นปากกาจับงานเป็นปากกาสว่านธรรมดานะไม่ใช่ปากกามิลลิ่งนะฮะปากกาสว่านธรรมดาก็ใช้งานซ่อมงานแก้ไขได้ทันทีนะครับผม โอเคแล้วก็ตัว ประแจถอดหัวชักนะฮะออกจากตัวเครื่องนะครับผมแล้วก็ มีตัวตอกเอาตัวหัวจับสว่านก้านจับสว่านออกนะครับ แล้วก็ ประแจนะครับเบอร์สิบเจ็ดเบอร์สิบเก้าครับผม ไขควงปากแบนนะครับผม แล้วก็ตัวประแจ L อีกอ่าสี่ขนาดนะสี่อันนะครับผม แล้วก็นะครับแน่นอนครับผมกล่องเครื่องมือเหล็กครับอ่ากล่องเครื่องมือเหล็กนะครับอีกหนึ่งใบ นะครับผมโอเคนี่ก็เป็นของแถมปกติที่เราแถมให้กับเครื่องมิลลิ่งนะครับผม